สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับหาสาระยืนยังเซ เจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้มีหนึ่งเมนู ไม่ได้มีเมนูที่จะนำเสนอนะครับคือ มี พามาเดินตลาดครับผมเดี๋ยว เราลุ้นครับว่าจะได้ อะไรเป็นเมนูครับผม เดี๋ยวกะว่าจะเป็นพามาเดินตลาดนะครับนี่ครับนั่นคือตลาดนะครับตลาดแบบ อันนี้ก็จะเป็นตลาด อะไรก็ไม่รู้นะครับผมก็ลืมชื่อไปแล้วเมื่อก่อนจำได้อยู่ตอนนี้ลืมชื่อตลาดใจอะไรจัน อันนี้เขาเรียกตลาดอะไรนะ อ๋อ แม่ละอออยู่ฝั่งนู้น อันนี้ตลาดนี่ครับเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังนะครับติดตามครับ นี่นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดนะครับผม ในตลาด คือมีมาตรการครบพร้อมนะครับคนที่จะเข้าตลาดคือต้องตรวจเช็คอุณหภูมิต้องตรวจวัดไข้นะครับ นี่ครับก็เดินไกลสักพักนะครับสักหน่อยหนึ่งครับก็เดินมา อันนี้คือบรรยากาศแถวตลาดนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เขาก็จะมีมาตรการ ตรวจวัดไข้นะครับมีเจ้าหน้าที่อยู่ <laughs>
อุณหภูมิร่างกายปกติ
นี่ครับ ก็มีผลไม้ในตลาดนะครับผม เสียงอาจจะหายหายหน่อยนะครับคือ นี่ครับ บรรยากาศแถวตลาดครับผม เดี๋ยวหาเมนู <laughs> หากับคงกับแก้มครับ นี่นะครับ เดินนะครับคือของกินก็เยอะเยอะนะครับแต่ว่า ยังไม่รู้จะ ผลิตภัณฑ์เมนู อันไหนดีนะครับ เดี๋ยวต้องหาก่อนนะครับ นะครับมีไก่ต้มน้ำปลา มี หน่อไม้ก็มีนะ นี่ครับได้ นี่ครับคือเมนู มาเจอร้านแล้วครับ หาเมนู <laughs> นี่ครับ กุ้งนะครับ นำไปแช่น้ำปลาเลยอ่ะ <laughs> กินร้อนๆนะครับ อันนี้คือมีแอป คนละครึ่งหรือ อะไรก็ได้นะครับคือของรัฐบาลคือสแกนได้ <laughs> ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็ตัวใหญ่เลยนะครับเหมือน เฮียก็ซื้อไปเนี่ยโอ้โหเหมาเหมือนเหมาไปเลยนะไม่เหมือนเฮียเหมาเลยนะ <laughs> นะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวผมจัดตัวนี้ดีกว่าพี่200เอาครึ่งโลพี่ ครับผมนี่ครับเอาประมาณตัวนี้นะครับ ประมาณครึ่งโลนะครับติดตามครับ นี่นะครับเราก็ได้กุ้งมาเรียบร้อยนะครับ นี่ครับติดตามครับเมนู
ไหมเหนือสวรรค์
นี่นะครับนี่ก็ทำการสุมไฟเสร็จสรรพเรียบร้อยอันนี้คือหญ้าแฝกนะครับ ทางบ้านทางภาคเหนือก็เรียกหญ้าคอมมิวนิสต์ <laughs> ประมาณนี้ครับ นี่คือหญ้าแฝกทำไฟรอสุกนะครับเดี๋ยวทำการย่างครับย่าง กุ้งไม่ได้ไปต่างประเทศนะครับคือช่วงนี้ช่วงโควิดกักตัวไว้คือ ย่างกุ้งที่ประเทศไทยนะครับผม ติดตามครับย่างกุ้งน้ำจิ้มซีฟู้ดเด็ดๆครับผม
นี่ก็กุ้ง
นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือ
แม่น้ำ
พ่อหนุ่มรวงข้าว
ลองโลกลง
<laughs> พ่อหนุ่มรวงอ๋อ
อันนี้
นี่คือลูกพี่นะครับนี่
ก็กินดิบๆได้เลย
คือลูกพี่ผมนะครับ
ดิบๆก็กินได้นะ
ในทาง ไอทีนี่สามารถติดตามแกได้นะครับนี่แก นี่ครับ คือแกแก่แล้วกินเลยครับผมก็ยังสงสัยผมก็ยังงงอยู่เลยแกยัง จัดดิบๆเลยครับ
เหมือนกับซอย
ถ้าจิ้มน้ำจิ้มผมก็ยัง
เหมือนกับซอยจุ้อ่ะ
นี่ครับแกก็ทำการจิ้ม นี่ครับ
อร่อยอร่อย
อ๋อ จริงเหรอพี่
กุ้งแช่น้ำปลาดีๆเนี่ย
อ๋อ แต่มันเป็นน้ำ
ไม่มันขาว
ไม่ <laughs> มันเป็นน้ำจิ้มแจ่วไงมันไม่เหมือนน้ำจิ้มอันนี้ไงผม
อันนี้ก็มีน้ำปลาชูรสมะนาว
แค่นี้
แค่นี้ ถ้าจะให้อร่อยเขาก็สักนิดนึง
passion จะได้
ให้กลิ่นหอมกลิ่นหอม
มันจะมี passion ที่แตกต่างกันใช่ป่ะ
กลิ่นมันจะหอม แล้วก็มันจะ
อ๋อครับ
อร่อย
เนี่ยจิ้มเน้นๆ นี่ครับผม
อร่อยเลย นี่เอา
เดี๋ยวนะครับ
ถ้ากลัวไม่สุกนะนี่เอานี่ตาม
อ๋ออันนี้มียาฆ่าเชื้อ
ไม่มันไม่สุกไง
อ๋อ
ให้มันสุกข้างใน
<laughs> เดี๋ยว อันนี้คือ สำหรับ ลูกพี่ผมแกกินได้นะครับแต่สำหรับผม <laughs> ผมยังต้องรอนะครับรอไฟที่สุมถ่านไว้เรียบร้อยนะครับนี่ครับ ยังเลยครับ กำลังเริ่มจะได้ที่แล้วครับติดตามครับ
คนนะ
นี่นะครับเพื่อนๆนี่ก็คือไอ้ ถ่านก็ได้ที่เรียบร้อยนะครับแต่ตะแกรงก็อาจจะมี ไอ้ดวงดำๆคือเผาไฟไปเลยนะครับใช่ไหมอาจารย์
ใช่ใช่ใช่
คือต้องเผาไฟเลยใช่ป่ะครับ
เอาไปข้อออกแล้ว
อืม
ไม่ต้องไปล้างเอาไปขัด
อืม
เมื่อย
ครับผม
เนี่ยกุ้งเนี่ยนะใส่ทั้งถุง
โอ้ใส่ทั้งถุงเดี๋ยว คงขี้ออกมาเป็นยางอาจารย์
เอ้า รีบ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 กินไง
<laughs> อืมครับผม นี่ครับ อันนี้ลูก
หนาวไม่ใช่อะไรหรอก
ครับ
ไฟ
ไฟหน่อย
ฝนตก
ทั้งนี่แถวบรรยากาศแถวพัทยานะครับก็บรรยากาศฝนตกครับฝนตกเพิ่งหยุดนะครับเนี่ย เพื่อนๆนี่ก็จะเป็นตลาดนะครับพอดีบ้านลูกพี่ผมก็อยู่ใกล้ตลาดนะครับ ก็เลยแวะมาตลาดแล้วก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรเลยก็มาใส่ <laughs> แก้เอว <laughs> นี่นะครับก็ทำการ
มือจับถ่านครับ
มือกุ้งไม่ใช่มือกุ้งย่างกุ้ง <laughs> เนี่ยครับ ย่างกุ้งเราจะย่างแบบไหนดีครับ
ก็
เอาพอดี
พนมเปญอะ
อ๋อต้องซื้อตั๋วรถเหรอหรือว่าไงครับอาจารย์
ก็ย่างกุ้งกรุงพนมเปญพวกอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ
ไม่ย่างตรงนี้นะย่างข้างๆเนี่ย
ไม่งั้นมันจะไหม้เกินใช่ป่ะ
ไม่ใช่เอาวางไว้ก่อน
เอาไว้มาเกินนั่งกินเลยทั้งนั้นเอาทิ้งเลย <laughs> ถ้าไม่โดนไฟอาจารย์ <laughs> นะ
เอาแล้ว
นี่นะครับนี่คือเผานะครับกุ้งเผา ปอกุ้งเผา เขาต้องลักษณะแบบนี้แน่นอนนะครับ <laughs> นี่ครับ
เอาหัวเข้านะไม่
อ๋อเอาหัวเข้านะครับ
<laughs> เอาหัวเข้าเอาหัวเข้าหัวเข้าอย่างนี้แหละ
ทุกอย่างต้องเอาหัวเข้าอยู่แล้วลูกพี่
หัวเข้า เล็งให้มันหัวเนี่ยมันตรงกันเนี่ย
<laughs>
มันเริ่มสุกแล้วเริ่มสุกแล้วมันจะร้องซีดซีดซีดเนี่ยนะเป็นน้ำมัน
อ๋อ ให้มันได้ texture ประมาณไหนอาจารย์ไม่ต้องสุกมากเหรอหรือว่าไง
เอาพอเหลืองเหลือง
เอา พริกแค่ด้านเหรออาจารย์ เนี่ยครับแกก็ทำย่างไปประมาณยังเหลืออีกนะครับ6 โมงแล้วครับผมต้องยืนตรงก่อนนะครับ แต่อาจารย์ยืนไม่ได้ครับกุ้งจะไหม้ นี่ครับ ติดตามครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ กุ้งก็ได้ที่เรียบร้อยนะครับแล้วน้ำจิ้มสูตรเด็ดของลูกพี่ผมครับ นี่ครับ
ไม่เห็นร้อนเลยอ่ะ
หัวออกมาออกเตาใหม่ๆเลยนะครับมันคือจัดเลยประมาณนี้ครับ
เอาทั้งตัวเลยนะ
อ๋อไม่แกะกาบเหรอจาน
ไม่แกะอันนี้กรอบดี
อ๋อ
ย่างให้มันกรอบเลย
แล้วแต่คนชอบนะครับนี่ผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันที่เป็นกรอบๆกินแต่กุ้งฝอยนะครับเป็นยังไงจาน
สุดยอดอร่อยเลย
น้ำจิ้มมีรสชาติยังไง บางคนเขานิยมกันกินแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดไง
ออกเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อย
อ๋อ
สามรสสามรส
ครับผมเอา จัดจานจัด
เนี่ยกินร้อนๆเนี่ยอร่อย
ครับ นี่ครับ
เนี่ยพอเหลืองๆเนี่ย
ต้อง
ได้เลย เนี่ยได้เลยเนี่ย
เอาแบบให้มัน เหลืองๆนะครับแบบไม่ต้องให้ไหม้นะครับ ถ้าไหม้ไปก็จะขาด texture ที่แบบว่ามันผิวสัมผัสที่
ขาดความอร่อย นุ่มลิ้น
อันนี้นะครับ
มันนุ่มลิ้นดีนะ
ครับผมแต่ถ้าประมาณนี้ก็ อยู่ที่คนชอบนะครับไม่ผิด
กินได้หมด
คือ นี่ครับ นี่ครับจัดอีกตัวครับนี่
สงสารมันว่ามันตายยังเนี่ย
ไม่ต้องหัวออกจาน
ฮะ ไม่มันเขาเรียกว่าระบายความร้อน
อ๋อระบายความร้อนต้องหัวออกก่อนใช่ไหม
เนี่ยมันมีก๊อกเปิดระบายความร้อน
นี่นะครับ
ครับ สุดยอดเนี่ยอร่อยเลย
ครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหาสาระเพื่อเป็นกำลังใจให้หาสาระยืนยังเซด้วยนะครับ
เด้ เนี่ย
อ๋อมีอีกเรื่องครับนี่ครับ ทั้งชุดเครื่องเสียงของ ลูกพี่ผม เขาขาย500 บาทนะครับมีทั้งหมดเลยครับเนี่ย จะเป็นลำโพงประมาณ
ไอ้นี่เนี่ย
20 กว่าตัวนะครับลำโพงนี่ครับ ประมาณนี้ครับ
เอาอยู่แล้วเปิดลำโพงคนอื่นเถอะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคนไหนสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ
มาฟังเสียงได้